มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็นรถเก๋งทรงซีดานนะครับ สี่ ประตู Toyota Altis หนึ่งจุดหก G นะครับ ตัวนี้ออกรถฟรีดาวน์ก็ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองครับ สีเทานะครับ เดิมเลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ สวยๆนะครับ เดี๋ยวดูตัวรถกันรอบๆกันก่อนนะครับ นี่ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะครับ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ สวยๆนะครับน่าใช้มากนะครับนะครับ หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ภายในบอกเลยว่า เอี่ยมๆครับ ภายในสดมากนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ คู่หน้าคู่หลังนะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ พุชสตาร์ทนะครับ มีให้กันถึงสองดอกเลยนะครับแจนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เอกสารครบถ้วนนะครับ ซื้อสดนะครับ โอนเล่มให้เลยนะครับ รับประกันหลังการขายให้สามเดือนเต็มๆครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ด้วยนะครับ บอกเลยว่าขับสนุกขับดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ไม่กินน้ำมันนะครับ บอกออปชั่นแน่นๆนะครับ เกียร์ ซี วี ที แบบเจ็ดสปีดนะครับ รุ่นนี้นะครับ สนใจนะครับ เข้ามาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับ ของเรานี่ครับจะเป็นการรับซื้อรถบ้านนะครับ แล้วมาขายที่เต็นท์นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับ การันตีให้นะครับ รถสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ สนใจนะครับ ทักเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ